โยสวัสดีวันนี้เราก็มาอยู่ใน Minecraft Pocket Edition หรือ Minecraft PE นั่นเองนะทุกคน Minecraft เวอร์ชันโทรศัพท์นะทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดแล้วก็ผมก็จะสัญญาว่าซีรีส์นี้ผมจะเล่นให้จบไม่ทิ้งไว้ค้างคาเหมือนรอบแล้วๆนะผมเล่นทีละสองสาม อี พี แล้วผมก็หายไปเลย อี พี นี้ผมจะสัญญาว่าผมจะเล่นให้จบจนถึงท้ายเกมจนฆ่ามังกรเลยทุกคน ผมจะไม่หยุดเล่นจนกว่าผมจะได้ฆ่ามังกรนะทุกคนโอเคงั้นเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าทุกคน let's go และแน่นอนทุกคนเข้ามาในเกม Minecraft ก็ต้องตัดไม้เป็นลำดับแรกเลยนะเนี่ยก็ขุดขุดไปแล้วทุกคนไม้สำคัญต่อชีวิตไปมีไม้มึงทำหาอะไรไม่ได้เลยผมก็ได้ทำการตัดไม้ทำลายป่าจนป่าเกือบหมดแล้วนะทุกคนเด็ดแล้วก็ตัดไปเลยไม้ไม้ไม้ และแน่นอนหลังจากตัดไม้เสร็จเราก็ต้อง craft กล่อง craft มันก็จำเป็นเช่นกันจำเป็นมากๆก็มีกล่อง craft มันจะ craft อะไรไม่ได้และเราก็นี่เลยทุกคนเราจะ craft stick แล้วเราก็จะทำขวานแล้วก็ที่ขุดเนี่ยแล้วก็ทุบกล่องของ craft เก็บไว้กับตัวแล้วเราก็ไปหาขุดหินกันเลยดีกว่า let's go ขอตัดไม้อีกสักแป๊บก่อนละกันนะและแน่นอนหลังจากตัดไม้เสร็จเราก็ต้องหาอาหารเอาไว้กินนะทุกคนโอ้โหไก่มันเดินมาพอดีแล้วก็ตีไปโอ้โหไก่น้อยไม่ฆ่ามันดีกว่าทุกคนสงสารมันนะทุกคนไก่เล็กให้มันเติบโตพอโตมาได้เราค่อยฆ่ามันกลับไปฆ่ามันละกันโอเคผมขอ setting แป๊บดึงละกันนะเนี่ย แน่นอนทุกคนเราจะได้ผมเดินสำรวจโอ้โหมันคืออะไรนี่มันคือต้นไผ่หรือต้นไผ่มีต้นเดียววะนะมันมาขึ้นอะไรตรงนี้วะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ทุบไปทุกคนปุ๊บแล้วมันก็เนี่ยร่วงลงมามันคือไผ่แม่นบอทำไมไผ่มันเกิดอยู่ต้นเดียวเฮ้ยแล้วก็มีต้น coconut ด้วยทุกคนผมจำไม่ได้แล้วนะว่าเม็ด coconut มันเอาไปทำอะไรได้อ๋อเอาไปทำโกโก้ได้นี่ว่ามั่งนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะผมเล่นมานานแล้วเล่นไม่เคยจบสักทีเล่นมาอยู่สิบปีไม่จบสักทีนะทุกคนเดินไปเดินมาสร้างบ้านแล้วก็เลิกเล่นนะนี่แหละ เล่นมาสิบกว่าปีก็เลยไม่จบสักทีนะทุกคนโอเคแล้วก็ขุด coconut ไปแล้วโอ้โหดูดิข้างหน้ามันมีมันมีมันมีแมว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 ฮัลโหลแมวน้อยว่าจังได้แล้วก็มีสัตว์โอ้ยนั่น แล้วก็ว่ายน้ำจับปลาหาของกินดีกว่าวัดซับปลาน้อย ว่ายังไงดีตีมันไปหนึ่งทีแล้วปลาก็ตายสี่หมองเท่งไปเลยเหรอมึงเอ้ยโอ้โหดูหาปลาโอ้โห มันไม่ปลาแล้วไอ้นั่นมันน่ากลัวแล้วน่ะเนี่ยตีปลาก่อนเดี๋ยวตัวไปแล้วกูไม่อยู่แล้วเฮ้ยกูไม่อยู่แล้วอยู่ข้างบนโอ้โหมันมีลิ้นปิงและก็วัวว่ะทุกคน วัวตัวนี้มันเป็นอาหารกูแน่ๆไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยกูจะรอกินมึงเลยเนี่ยนี่ไงเรียบร้อยไงได้มาหนึ่งตัวรัวนะทุกคนโอ้โหดูดิทำไมต้นไผ่มันเกิดอืมแล้วทำไมมันบล็อกมันลอยฟ้าวะน่ะโอ้ไก่น้อยบัดดีอืมยังไงดีมีถ้ำวะเราคงต้องขุดหินโอ้ยมีม้าด้วยม้าถ้ากินแล้วมันจะดีดปะเนี่ยอืมถ้ากูกินแล้วมันจะดีดเปล่าวะโอเคทุกคนเราหาขุดหินกันเลยดีกว่า และแน่นอนมันก็ได้เวลาที่เราต้องขุดหินสร้างถ้ำเตรียมพร้อมสำหรับคืนนี้เป็นที่เรียบร้อยเพราะผมเล่นโหมด hard นะซอมบี้มันก็คงจะเยอะแน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วก็ขุดหินหาหินขุดหินหาหินขุดหินหาหินแล้วก็หาธงหาถ่านเผาธงเผาถ่านแล้วก็ทำเตาพุงเตาเผานะทุกคนนี่เลยเนี่ยก็ขุดไปก่อนขุดไปก่อนให้มันไปถ้ำยาวๆแล้วเราก็ค่อยวางบล็อกกันได้ทุกคนเพื่อคืนนี้เราจะได้ปลอดภัยสบายใจหายห่วงนะทุกคน และแน่นอนทุกคนผมได้ทำการขุดถ้ำลงมาแต่ก็มาเจออีหยังเลยทำไมมันเกลือขนาดนี้เนี่ยโอ้โหดูซิข้างนอกมันเริ่มมืดแล้วนี่หว่าฟ้าไม่สว่างกระจ่างเอาซะเลยโอ้โหซอมบี้เอ้ยมันเยอะจังเอ้ยสามตัวมันใช่ปะเนี่ยเฮ้ยใจเย็นนะพ่อหนุ่มใจเย็นนะโอ้ยมันเดินมาแล้วดาบก็ไม่มีชิบหายขวานก็ไม่มีตีไปตีไปนี่ไงที่ขุดที่ขุดมึงรู้ไหม pickaxe กูโลก pickaxe กูโลก pickaxe กูโลกตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง pickaxe กูโลกไอ้เหี้ยหมัดหมัดหมัดมวยคุยอะไรนี่ไงกูใช้หมัดต่อยซอมบี้ต่อยไปต่อยไปมึงมาดิมึงมาดิบักหมวกทองบักหมวกทองบักหมวกทองนี่เอาเนื้อซอมบี้ฟาดซอมบี้นี่กูคือการหยามมึงไม่รู้จักบอสตีไปตีไปตีเอ้ยใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นนี่ไงแล้วมึงก็ตายไปโอ้ย อืมกูก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยมันมาสามตัวเลยดีนะกูเก่งเอาเรื่องว่าไงกูตายไปแล้ว และแน่นอนผมก็ได้ทำการขุดเหมืองลงไปเรื่อยๆนะปักท็อตแล้วก็ขุดเหมือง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 เพื่อหาหินคาแร่แล้วโอ้โหไปก่อนนั่นแหละก็เจอถ้ำ อ๋อแต่ท็อตเรายังไม่พอเดี๋ยวกูไปครับท็อตแล้วกูลงมารอแป๊บ และแล้วตอนนี้กับผมก็ได้ท็อตเป็นที่เรียบร้อยท็อตมาสิบสามอันมันได้เวลาเราต้องสำรวจชั้นใต้ดินแล้วมันมีอะไรบ้างขอกินปลาก่อนเพื่อเพิ่มไม่ให้ตัวเองหิวโอเค มันคงไม่มีอะไรเลวร้ายหรอกนะดูสิลงมา มีอะไรหรือเปล่าโอ้รู้สึกว่าจะทางโลกปลอดภัยอ๋อมีถ่าน ตอนนี้ผมขัดสนถ่านอยู่มากๆเลยโอเคงั้นเราจะขุดถ่านก่อนละกันขุดถ่านขุดถ่านขุดถ่านเป็นคนเอาถ่านนะนี่ เอาละแล้วแล้วผมก็ขุดถ่านเสร็จมันได้เวลาสำรวจแต่ผมมันเจอพี่เขียวนี่ก็ตีไปมาสติ๊กปุ้มเรียบร้อยกูเกือบตายดีนะมีหินบังวังกูซี่มองเท่งไปแล้วไหนโอเคเราไปสำรวจต่อดิโอ้ว้าวนี่มันคืออะไรกันครับเนี่ยโอ้โห ทำน่ากลัวมันมี creeper อีกพี่เขียวอีกหนึ่งตัวเหรอเนี่ยว่าไงพี่เขียวว่าไงพี่เขียวอยู่ในน้ำอ่ะเออลอยไปไปไหลไป ไหลไปลงสู่ทะเล นี่ไงทุกคนเป็นไงเสียงดีเวลานักร้องเสียงทองอ่ะผมมาบอกเลยไหนดูซิข้างล่างมีอะไรบ้าง ไหนขอเช็คหน่อยโอ้รู้สึกว่าไม่น่าสำรวจกูขึ้นดีกว่า กูลงไปแล้วกูน่าจะตายอันนี้คืออะไรวะทำไมมันเป็นรูเดี๋ยวขอเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า ไม่มีหาอะไรเลยรู้สึกจะเป็นทางตันกูกลับดีกว่ากูขึ้นดีกว่ารู้สึกลางจะไม่ดีนะทุกคนซอมบี้ซอมไม่ว่าจะซอมบี้หรือ creeper กูยังพอทนแต่ถ้า skeleton มากูบอกว่ากูตายไม่ต้องห่วงแม่งยิงไกลไปร้อยเมตรละเอียเข้าไม่ถึงตัวโอ้โห carry มันเล่นเก่งนะจริงๆนะเว้ยแม่ง skeleton นี่ไม่ carry เลยกูเข้าไม่ถึงตัวสักทีไก่ไก่เหี้ยแถมมี stun อีกโอเคเราสำรวจฝั่งนู้นกันแล้วมาสำรวจฝั่งนี้กันบ้างไหนดูซิมีอะไรบ้าง ทำไมกูเออกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูได้ยินเสียง skeleton เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคโอเคใจเย็นโอ้ใจร่มๆใจร่มๆเอาท็อตท็อตท็อตเหี้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงหินหินตั้ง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 โอเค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 ตั้งไว้อุ้ยใจเย็นดิใจเย็นไอ้สเกล กูจะตายโอ้ว่าลางไม่ดีกูกลับบ้านก่อนดีกว่าขึ้นนะครับทุกคนขึ้นขึ้น อยู่ไม่ได้นะอยู่ไม่ได้แล้วข้างล่างเนี่ยกูอยู่แล้วกูตายชัวร์ไม่ต้องห่วงกูกลับแล้วจังหวะนี้ใครจะอยู่ก็อยู่เด้อกูไม่อยู่ skeleton เมื่อกี้กูเกือบตายกูวางท็อตมั่วกูโคตรหล่นเลย และและตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยกูก็ได้ออกมาสำรวจแล้วก็ตีต้นมงต้นไม้ไปแล้วทุกคนคือวันนี้เนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูจะทำอะไรกูจะเดินไปเรื่อยๆจนเจอหมู่บ้านนะไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่าเนี่ยก็ตีหมูไปก่อนนี่กูหิวข้าวพอดีตีไปเลยตีมันไปไอ้หมูน้อยอืมไหนดูซิกูจะทำอะไรดีว้าวมีม้าเยอะแยะแล้วเนี่ยทุกคนถ้ากินม้ามันจะดีดหรือเปล่าวะ ถ้า Minecraft แบบกินม้าแล้วดีดนี่คงจะเป็นอะไรที่น่าสนุกมากเลยกูจะกินแต่ม้าไอ้เหี้ยกูจะกินแต่ม้าถ้ามันเมานะ ไอ้วัดดีหมูน้อยนี่หมูน้อยตายไปซะมึงกูเอาเนื้อมึงมากินนี่แหละอร่อยสุดแล้วมึงอ่ะไอ้ไหนดูซิไหนดูซิมีแกะว่าเราต้องตีแกะเพื่อเอาแตงนอนนะทุกคนเนี่ยเตะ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 เรียบร้อยมันก็ตายไปแล้วทุกคนโอเคผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะไม่มีจุดหมายปลายทางของชีวิตโอ้โหบัดดีหมูบัดดีหมูว้าวบัดดีวัวน้อยกูไม่ฆ่ามึงหรอกกูโตรอมึงโตก่อนแล้วกูจะฆ่ามึงกูจะเชือดมึงกินฮ่าฮ่ากูนี่เร็วจริงๆอืมมันจะดีกูไปไหนหมูน้อยเนี่ยมันก็ตายไปละอ่ากูเดินไปเดินมากูเจอหมู่บ้านจริงๆเหรอวะเนี่ยกูเหลือจะเชื่อว่ะทุกคนเนี่ยกูเดินแบบไร้จุดหมายกูเจอหมู่บ้านเฉยเลยกูงงวะเนี่ยเอ้ยแม่สมพรปากดังปรารถนา เหมือนพระเจ้าส่งมันมาให้กูเลยหมู่บ้านนี้มึงเสร็จกูกูปล้นแหละครับกูนี่โจรอยู่แล้วมึงไม่ต้องห่วงเลยแต่ละบ้านมึงเตรียมตัว เอ็น พี ซี ไม่เหลือของให้มึงใช้หรอกกูบอกเลยเนี่ยทำการโอ้ทำไมไม่เกลืออย่างวะเฮ้ยไม่มีกล่องเลยอะเราต้องการกล่องกล่องอะพี่กล่องเอาออกไม่ได้อีกเฮ้ยนี่ไงปิดประตูไป ไหนดูสิบ้านหลังนี้ต้องมีกล่องไม่มีไอเวรจนกันละเกินนะพวกมึงเนี่ยโอ้มันมีลาวาถ้ากูโดดลงไปกูตายแน่กูต้องระวังระวังหน่อยละกันวัดทราบโคเลมึงไม่เดินตกลาวาได้หรอวะอู้มันมีห้องสมุดนะกันเนี่ยหมู่บ้านนี้รู้สึกว่าจะมีการเรียนรู้ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยมีกล่องไหนดูสิเกาะหนังโอเคกูเอาก่อนกำขี้ดีกว่ากำตดขี้สดๆกำตดดีกว่าโอเคอันนี้คืออะไรที่ยอมอ่ะกูใส่เกาะก่อนดีกว่าทุกคนเกาะหนังก็ดีเหมือนกันดีกว่าไม่มีเกาะอืมแต่ถ้าเกาะแกะนี่กูต่อยนี่ไง อะไรของกูวะไหนดูสิบ้านหลังนี้มีกล่องครับหวัดดีแมวน้อยตีมันโกเลมจะตีกูแบบว่าไหนดูสิบ้านหลังนี้ไม่มีอีกแล้วอาวัสบัวเดี๋ยวรอก่อนแล้วกูหมดอาหารเดี๋ยวกูมาเชือดบึงหวัดดีแอบบิดซีมึงไม่มีของอะไรให้กูเลยเหรอวะ อืมมันหมู่บ้านเกษตรกรชัดๆไม่มีบ้านคนรวยเลยไหนดูสิบ้านหลังนี้มีกล่อง ขนมปังกูบอกแล้วกำขี้ดีกว่ากำตดขี้สดๆกำตดดีกว่าโอ้ยสำรวจไปเรื่อยๆนะก็ไม่รู้จะทำอะไร อี พี เนี่ยนะ เฮ้ยมีที่ปรุงยาด้วยว่ะโอเคหมู่บ้านนี้ รู้สึกว่า position ดีมีแกะสองตัวแต่ไม่จำเป็นกูขุดเตียงเอาก็ได้มึงไม่จำเป็นแล้วไอ้แกะงู อืมผมจะหาที่สร้างบ้านแถวหมู่บ้านนี่แหละทุกคน ดีสุด very good very good นะ อืม เอาละทุกคนตอนนี้ก็จบคลิป อี พี หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยพอมึงติดรอติดตามดู อี พี สองกันนะชาวอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กูด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กูได้ทำคลิปต่อไป กูพากจนคอจะแตกแล้วไม่กดนี่กูต่อยพวกมึงนะกดด้วยไอ้เคกูไปแล้วจบ